Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me then. Easy come and easy go, and it would. My feet will have me go, yeah, my feet will have me no. My feet will have me no, but I
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันนะครับรีวิวที่ร้าน P Motorbike นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับขวัญใจวัยรุ่นเลยครับสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี นั่นก็คือ Yamaha X-max สามร้อย นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีเทาปี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ที่สำคัญชุดสีเนี่ยครับเป็นชุดสีแท้เบิกศูนย์สับมานะครับ คันนี้ทีเด็ดยังไง ขอให้เพื่อนๆรับชมให้จบนะครับไปผมพาไปชมนะครับซูมเข้ามาเลยครับของแต่งชิ้นแรกนะครับชิวแต่งนะครับชุดสีผมบอกไปแล้วชุดสีสับนะครับยาง Pirelli นะครับสวยๆรถจัดทรงมาแล้วนะครับจัดทรงโหลดมาแบบพอดีเลยขี่แบบเฟี้ยวๆเลยทรงตึงมาก ชุดสีตรงนี้เป็นสีดำเบิกศูนย์นะครับสับมาครับสีดำเบิกศูนย์ รถแทบไร้ริ้วรอยนะครับแทบไร้ริ้วรอยเลยล้อทำสีทองมา ตุ้มใบแฮนด์แต่ง ท่อนะครับเป็น อาคา พี อาร์ ทู นะครับคอสีไทเท จับหลังหุ้มคาร์บอนครับ ไม่ใช่ครอบนะครับหุ้มคาร์บอนมาเลยนะครับโลโก้ X-Max โช้คโอเลี้ยงนะครับ มาผมให้ดูทรงข้างๆนะครับอันนี้จอดแบบตั้งขาตั้งเดี่ยวทรงโหลดมาแบบ fitment นี่คือแบบผมว่าเปี้ยเลยคือกำลังดีอะไปใช้งานไม่ลำบากขี่ได้ รับแฟนได้ไม่โดนบ่น เดี๋ยวลองคร่อมให้ดู นะถ้าผมคร่อมขี่ประมาณนี้เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปตอนที่ผมขี่มานี่ผมเห็นแล้วทรงแบบเป๊ะมากเลยอ่ะคือหล่อจัดเลยผมพามาดูให้ทั่วรอบคันนะครับข้างนี้ก็คือแบบว่าใสๆไร้ริ้วรอยนะครับหมกกองเดิมแต่คันนี้ดูดสดนะครับแล้วก็ผมขอไล่สเปคเครื่องนิดนึงคันนี้เครื่องก็จะเป็น ลูกเดิมกำลังอัดนะครับ ข้าง Open Cam หัวฉีดเป็น อี ยี่สิบ หาเติมง่ายใช้งานสบายแล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะใช้กับคำพูดที่ว่าเขาบอกกันว่า มีเงินให้ซื้อความสำเร็จอย่าไปซื้อความหวังลมๆแล้งๆถ้าไม่อยากไล่นะครับคันนี้ผมการันตีว่าจบ ขี่ได้แรง บิดใช้งานสบายผมผมทดลองใช้งานจริงก่อนลงขายเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เต็มๆไปตลาดไปเซเว่นไปขนส่งผมใช้เอง ผมว่าจบครับเดินเบาอย่างกับเครื่องเดิมเลย มาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเสียงเครื่องของลูกกำลังอัดข้าง Open Cam นะครับรถคันนี้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ เดินเบาอย่างกับเครื่องเดิมเลยดูดสดนะครับแต่กรองเดิมมีให้สามารถถ้าไม่ชอบดูดสดสามารถต่อกรองเดิมได้เลยครับ ผมว่าฟังเสียงเครื่อง เดินนิ่มๆเดินเบา ไม่มีหอบนะครับ รอบเครื่องเดินนิ่งนะครับ ไม่มีหอบเลย ไม่มีจะดับนะครับ เดินอย่างกับเครื่องเดิมเลย แล้วก็ตรงตรงตึงไม่ว่าคันเร่งตึงด้วยสิคันนี้เดี๋ยวดูรอบเดี๋ยวดูรอบหน่อยครับ รอบกว่าจะไวเดี๋ยวดูนะครับ ดูกันไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมยังยืนยันคอนเซปต์เดิม ผมขายรถแพงไม่เป็นนะครับ ผมขายราคายืนแบบมิตรภาพไม่สร้างบ้านแน่นอน คันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เตรียมมาแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอน และรับรถหล่อๆแบบนี้ไปขี่ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อความหวังอีกแล้ว สำเร็จแน่นอนครับคันนี้ ต้นทุนดีไปแต่งต่อก็หล่อใช้งานก็เฟี้ยวครับ ผม confirm